ของก๊อปเกรด A recreate replicate. He says his recipe is finally perfect. You should give it a try. Hello, this is English Afternoons and you're watching Have Fun วันละเรื่อง ช่วงล็อกดาวน์แบบนี้เนี่ยบอกเลยนะคะว่าแจ้งเกิดเชฟหลายคนมากๆ เข้าครัวกันเก่ง วันนี้เนี่ยนุ่นไม่ได้มี dish อะไรเป็นพิเศษมานำเสนอนะคะ แต่เอาเรื่องราวและ vocab จากข่าวนี้มาฝากกันค่ะ ตามไปดูที่อังกฤษค่ะ Business Insider พาดหัวมานะคะ บอกว่า A man spent eighteen months trying to recreate K F C's fried chicken at home, and he says his recipe is finally perfect. ก็คือผู้ชายคนนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้ถึงขนาดว่าโอ้โหคิดค้นสูตรอะไรที่มันแปลกใหม่ไม่เคยมีในโลกมาก่อน แต่ he เนี่ย recreate มาจาก create ที่แปลว่าสร้างขึ้นมา แล้วก็เติม re เข้าไปข้างหน้า recreate ก็คือการทำซ้ำทำขึ้นมาใหม่นะคะ ให้มันเหมือนเดิมแบบเป๊ะๆ He says his recipe is finally perfect. หืมหืมแค่พาดหัวนี้ก็นะ อ่ะ มาดูต่อค่ะ Dan Fell has been working on perfecting his at-home K F C fried chicken recipe for around eighteen months. Work on เนี่ยมันก็คือการพยายามทำอะไรออกมาสักอย่างหนึ่งนะคะ แล้วทำอะไรก็คือ perfecting his at-home K F C fried chicken recipe คำว่า perfecting น่าสนใจค่ะ เป็น verb to ทำออกมาให้ดี ทำออกมาให้มัน perfect นั่นเองนะคะ ที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือมันไม่ได้อ่านว่า perfect แต่มันอ่านว่า perfect perfect ชัดเจนนะคะ เขียนเหมือนกันแบบเด๊ะๆ แต่ถ้าเป็น adjective คำนี้ perfect แปลว่า wow แบบ perfect มาก เราออกเสียง stress ที่คำแรกค่ะ perfect perfect เหมือนเวลาเราจะชมคนอะ This is just perfect, so perfect. แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันเป็น verb มันจะ stress ที่ข้างหลังแทน perfect perfect อย่างเช่นประโยคนี้เลยค่ะ ก็คือ he คนนี้เนี่ย has been working on perfecting perfecting his at-home K F C fried chicken recipe ว่าไปอ๋ออีกหนึ่งอันค่ะ ก็คือคำว่า recipe recipe แปลว่าสูตรอาหารค่ะ เรื่องราวมันก็คือร้าน เค เอฟ ซี ที่รักของพี่แดนเนี่ยนะคะ มันถูกปิดไปค่ะ ซึ่งเชื่อไหมว่าก่อนที่จะเจอล็อกดาวน์เนี่ย he ก็ทำไปแล้วไม่ต่ำกว่า สามสิบ batch อะก็คือ สามสิบล็อต สามสิบ กระทะอะไรแบบเนี้ยคือจริงๆอ่ะก็มีคนที่แจกสูตรออนไลน์กันเยอะแยะมาก แต่ he บอกว่า no, it's not quite right มันยังไม่ใช่อ่ะ
มันยังไม่ใช่อ่ะ
ก็เลยลองทำหลาย ๆ รอบหลาย ๆ รอบ แล้ว he ก็ไปทวิตนะคะ บอกว่า oh, I've cooked this a huge number of times, a huge number of times ก็คือจำนวนมาก แล้วเขาก็บอกว่า you get better each time, you get better each time ก็คือ get better เก่งขึ้นเรื่อย ๆ ชำนาญขึ้นทุก ๆ ครั้งที่ทำ you really cannot tell a difference ก็คือทำไปเรื่อย ๆ จนดูไม่ออกเลยจริง ๆ นะคะ ว่ามันต่างกันตรงไหน นั่นแหละที่ he บอกว่าใช่เลยสูตรนี้ แล้วก็ใจดีอีกแจกสูตรให้กับชาวโซเชียลค่ะ นี่เลยนะคะ เป็นไง ความพยายามที่ไม่ลดละ replica replica ของก๊อปแบบงานเกรด A มาจากคำว่า replicate replicate ก็เหมือนการก๊อปมาวางนั่นเองค่ะ
You wanting to know how to make K F C at home? I'm gonna tell you. The plain flour, oregano, ground ginger, garlic powder, black pepper, white pepper, paprika. In it goes. And then fry it off just before you serve it. Works pretty good for me.
แต่เชฟแดนของเราเนี่ยก็ไม่หยุดแค่นี้นะคะ He'd love to give more fast food recipes a try. Give it a try หรือว่า give something a try ก็แปลว่าลองนะคะ อย่างอันเนี้ยก็อยากจะลอง fast food อื่นๆอีกเหมือนกัน แล้วก็ไม่ได้มีแค่เขาคนเดียวนะคะ สาวก McDonald's ก็เอาด้วยค่ะ นี่เลยเขาบอก yes I made my own McMuffin เพราะว่าอะไร I miss McDonald's that much คิดถึง Mac มากขนาดนี้จนต้องทำเองเลยนะคะ เฮ้ยแต่ว่าดูจากหน้าตานี่ก็ใช้ได้อยู่นะคะ เออ ดูดีเลย แล้วคือไม่ใช่แค่คนเดียวอย่างที่บอกค่ะ มากันเยอะมาก จนล่าสุด McDonald's ทนกระแสเรียกร้องไม่ไหวค่ะ ก็เลยออกมาแจกสูตรกันไปเลย McDonald's has released its sausage and egg McMuffin recipe หลังจากที่ดูของกินไปแล้วตาลายตาลายมากทีเดียวนะคะ สรุปภาษาอังกฤษให้ดีกว่าค่ะ verb to ทำให้เหมือน หรือว่า copy เนี่ยนะคะ ในข่าวที่เราได้ก็คือคำว่า recreate recreate รวมถึงคำว่า replicate ด้วยเช่นกันนะคะ replicate ที่มีคำนามว่า replica replica เหมือนเป๊ะ แต่ย้ำนะคะว่าพี่แกก็ไม่ได้ก๊อปเพื่อจะไปหาผลประโยชน์อะไรนะคะ แต่มันเรียกว่า make your own version ก็คือทำเป็นเวอร์ชันของตัวเองนั่นแหละ แล้วก็คำว่า work on จริงๆ เราเคยสอนไปแล้วในคลิป work ก่อนหน้าด้วยนะคะ work on something ก็คือการพยายามทำอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ ยกตัวอย่างเช่น he's been working on a secret recipe แล้วก็ที่ลืมไม่ได้ก็คือคำว่า perfect ที่อ่านได้ สอง แบบนะคะ คือ perfect ที่แปลว่าดีมากๆ กับ perfect ที่เป็น verb to พยายามทำให้มันออกมา perfect นั่นเองค่ะ และสุดท้ายสุดท้ายอ่ะก็คือ give it a try give it a try หรือว่า give something a try give something a try ก็คือการพยายามกับมันสักตั้งหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ละ you should give it a try okay อย่างเช่นที่เขาพยายามจะก๊อปฟาสต์ฟู้ดต่างๆเนี่ยก็พยายามจนสามารถทำได้สำเร็จ แต่ทางที่ดีก็อย่าลืมเพิ่มความ healthy healthy เข้าไปด้วยนะคะ <laughs> แบบนี้ ไอเดียดีป่ะล่ะ และเช่นกันกับการเรียนภาษาอังกฤษค่ะ มันอาจจะยากหน่อยแต่ you should give it a try. Don't give up, okay? Just don't give up. Give it a try. อ้อแต่ถ้าอยากตามภาษาอังกฤษเนี่ย English Afternoon subscribe ไปด้วยนะคะ หาของกินดีกว่า